ข้อ 4 ในการผสมคอนกรีต เราควรใช้หินแบบใดในการผสมคอนกรีตนะ ข้อ 4 เราก็มาดูข้อ 1 หินอัคนี ข้อ 2 หินแปร ข้อ 3 หินตะกอน ข้อ 4 หินอ่อน อันนี้จริงๆมันมีโจทย์เพิ่มเติมนิดนึง คือเขาถามว่าเวลาเราผสมคอนกรีตเนี่ย เราต้องใช้หินอะไรผสมถูกไหม เขาเปรียบเสมือนว่าไอหินที่เราผสมกันเนี่ย อะไรเหมือนหินอันไหนมีคุณสมบัตินะ ที่เหมือนการผสมคอนกรีต ทีนี้อยากให้น้องรู้จักหินก่อนว่าหินของเราเนี่ยแบ่งเป็นกี่ประเภท ก่อนที่จะเข้ามาดูที่โจทย์ข้อนี้ มีใครรู้บ้างว่าในทางวิทยาศาสตร์ เราแบ่งหินตามวัฏจักรของหินเป็น3ประเภท คือหินอะไรบ้างนะ หินอัคนี หินชั้น หรือหินตะกอน แล้วก็หินแปร หินทั้ง3อย่างนี้มีความสำคัญหรือว่ามีลักษณะเด่นยังไงบ้างและเกิดมาจากอะไร ดูทีละอันเลยนะ หินอัคนี หินอัคนีเป็นไงนะ หินอัคนีเป็นหินที่ได้จากการแข็งตัวของแมกมาหรือลาวาจากใต้พื้นโลกถูกไหม พอมันเป็นภูเขาอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็เบิดบึ้ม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 แล้วตัวลาวาก็แข็งตัว กลายเป็นก้อนหิน หินพวกนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นพวกหินอัคนี พอสะสมไปไปมามาปุ๊บ พวกหินอย่างนี้ก็ถูกกัดกร่อน กลายเป็นเศษซากตะกอนที่อยู่ในธรรมชาติปุ๊บ ก็มีพวกสารมาผสานเป็นเนื้อเดียวกันรวมกันเป็นก้อนหินใหม่อีกครั้งหนึ่งเรียกว่าหินตะกอน ส่วนหินแปรก็อาจจะเป็นหินธรรมดาเนี่ย อยู่ๆก็มีความดันมา อุณหภูมิเปลี่ยนไป ได้รับน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้มันแปรสภาพกลายเป็นหินชนิดใหม่ เขาก็เลยเรียกว่าหินแปร นี่คือหิน3ชนิดถูกไหม ที่เป็นหลักในวัฏจักรของหินที่สำคัญ ทีนี้ การที่เขาถามว่าการผสมคอนกรีตเนี่ย เปรียบเสมือนหินชนิดใด น้องก็ต้องดูนะว่า พี่บอกแล้วว่าหินอัคนีคือ หินที่เกิดจากการแข็งตัวของแมกมาหรือลาวาถูกปะ มันเกี่ยวกับการ ผสมคอนกรีตไหม ไม่เกี่ยวถูกปะ เพราะการผสมคอนกรีตมันก็เหมือนเราเอาผงปูน บวกกับน้ำ บวกกับทราย บวกกับก้อนหินมารวมๆกันจนกลายเป็นคอนกรีตหนาๆๆๆๆอย่างนี้ออกมาถูกไหม แสดงว่าอะไร แสดงว่าการผสมคอนกรีตมันเหมือนกันที่หินตะกอนถูกไหม ที่ค่อยๆสลายไป ถูกสารมาเชื่อมประสานร่วมด้วยน้ำแล้วก็ถูกอัดจนกลายเป็นก้อน อันนี้แหละคือขั้นตอนของการผสมคอนกรีตซึ่งคล้ายกับกระบวนการเกิดหินตะกอนนั่นเองฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ 3 ส่วนหินแปรคอนกรีตไม่ใช่เกิดจากอยู่ๆมีก้อนอิฐอันนึงถูกแรงกดทับขึ้นมามหาศาลกลายเป็นคอนกรีตที่สวยงามไม่ใช่ถูกปะข้อนี้ก็ผิด ส่วนคำว่าหินอ่อน หินอ่อนมันแคบเกินไปหินอ่อนคืออะไรเอ่ย หินอ่อนคือส่วนหนึ่งของหินแปรถูกปะเพราะว่าหินอ่อนถ้าพูดถึงว่าหินแปรหินอ่อนมาจากหินอะไรนะหินอ่อนมาจากหินปูนถูกไหมหินปูนเป็นหินตะกอน ถ้าถูกแรงกดดันอุณหภูมิเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นหินอ่อนในที่สุด เพราะฉะนั้นใน4ข้อนี้ถ้าเขาเปรียบเทียบการทำปูนซีเมนต์หรือว่าทำคอนกรีตเนี่ยมันก็เหมือนกับการ สร้างหินตะกอนนั่นเองนะฉะนั้นข้อนี้เราควรจะตอบข้อ3นะคะ